บทสวดระลึกถึงพระพุทธเจ้า อิทะตถาคโตโลเกอุปัชชติ ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกัง ตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สเทวกัง สมารกัง สพรัมมกัง สัตสมณพรามณิง กับทั้งเทวดา มาร พรหม หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ ปะชัง สเทวมนุษย์สัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ สยังอภิญญาด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สัจฉิกัตตวา ปเวเทสิ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม โสธัมมังเทเสสิ ตถาคตนั้นแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาถังสพยัญชนัง เกวละปริปุณณัง ปริสุทธัง พรหมจริยัง ปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ดังนี้